สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนมาชมผลไม้ข้างทาง ลงรถมาสะดุดตาเลยครับ แดงจึ่งครึ่งเพื่อนๆรู้จักกันบ้างไหมครับบ้านเพื่อนมีกันบ้างไหมเอ่ยเขาเรียกกันว่าอะไรเมนมาบอกกันด้วยนะครับ แดงเป็นวินาจะหวานปลาน้ำอ้อยปลาน้ำเพิงเดือนฮะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ
ลิ้นจีปลา
หวาน
ลูกหมากหวานค่ะ
ฮะ
ส้มอ่อนหวานอ่อนหวาน
จิ้มได้ไหมคะ
กินได้ค่ะ
ขายขายยังได้ค่ะ
สี่โลร้อยค่ะ
สี่ร้อย
เจ้าเอานี่สองโลอันนั้นสองโล
ขายน้องแบบนั้น
ค่ะ
ขายที่จะได้
ส้มอะไรเหรอ
มันชอบเขาไปกินกันน้ำป่าพริกป่นน่ะ
อืม
คนอีสานน่ะ
อ๋อ อ๋อ
เปิ้นน้องหมาแง้ว
ตั้งในเมียงในอันกรุงเทพเขาขายโลละร้อยปลายพุ่นนะ
ฮะ
เปิ้นน้องหมาแง้ว
กา กาวะ
ร้อยหนึ่งก็น้อยเขาไปขายอีสานเทพก็ร้อยเช้าร้อยเช้าร้อยสามสิบพุ่นเนี่ยเขาไปกินกันพริกป่นน้ำป่าห้าเนี่ยล้ำเขาซื้อกันสองโลสองโลพุ่น
อืม
เปิ้นเอิ้นหยังก็แม่
ใส่พริกป่นก็
เปิ้นเอิ้นหยังก็
มาแงวคนอีสานห้องมาแงว
อ่ะตีเนี่ยตีเนี่ยเปิ้นฮ้องหยัง
มา
คอเลนค่ะ
โฮแลนด์
คอแลน
ลิ้นจีปลา
ลิ้นจี่ป่า
แล้ว
มาหลายชื่อแต่ว่า。